เมืองเขานั้นกำน้ำใส่ดอกบัวเพลงขับใดไกลจะคงเอาเผาเสือเมืองการบ่เห็นฟังเด้ออายใจงามรูปลอยหน้าขอกอดเกี้ยวเที่ยวเอาเหนียวจ่าเจ้ายอดฟ้าสู่พื้นพื้นหนีสีสันมวนในนางไงนี่แปลงปันนั่งลำขอซ้อนนอนเตียงเฮียงห่วมบ่อยากนอนบ่สวมมีมุงมางมุงไส้นอนมุงนุ่งตอมผ้ามาในสงสารนีนอนผู้นอนแฟนแผ่นเดียวเดี๋ยวดูพี่เป็นสีนวลลวนมนเจ้าจุกจนบ่สมตุนบอนตุนเดี๋ยวดูตูนนวลนางพี่แน่ท่านเจ้าแพ้แบ่บ่สมแม่บอนแบ่แนวน้ำแบ่บ่สมมอนยอดอ่อนอีนางจ้อนสินรอทางอายบ่เลี้ยวเที่ยวทางพ่อขอจ่าเบาแน่เจ้าแม่แม่นางเบาอย่าก่อนแม่ดำหรือแหล่แปะแค่จะเปิดนายประคุณปลายขึ้นลำดำแหล่บ่เกียเห็นสีหน้านวลมวลนวลไว้ก่อน
โอ้ โอ้ ละนอ ละว่าจังไหนนี่ยาแม่บุญเพ่ง คันล่ำขึ้นละพระว่ามาทวงมาตีว่าข่อยจอย จอยกะสร้างถอดจอยคือข่อยบ่มีความดันสูงดันต่ำคือคนตุยดอก จอยแนวนี้จอยธรรมชาติจอยหลาบเสือโซ่โตขั้นขากากลิงโทน วนแต่น้ำหูแย่หูกระแตหูแมงแงมหูมีขนปกแซมลองมึงตี้แล้วเจ้าคือข่อยจอยบ่กลัว เอาคันเจ้าว่าข่อยจอยข่อยกะสิว่าเจ้าตุย บาทนี้ที่ขึ้นต้นก่อนว่าจังซี่โอ้ยอย่าเฝ้าตีอย่าเฝ้าเปิดเด้อบุญเพ่งจอยกะสร้างแก้มเอ๋ยแก้มเปิดเดือดอย่าเฝ้าเกิดไว้หลาย ตายเป็นผีฝังดินไผสิยินดีดอมมาสิหอมกันเป็นแนวบ่เห็นตนโตเพศโซลิงลำเศร้าคำกะตายไปเอ็นเนื้อกะเถือไขตายไประดับกินกำลังหอมเห็นเห็นข่อยว่าเอากันสาบัดเทือเฮาตายเจ้าก็เป็นผีมาข่อยก็เป็นผีไปพอกันอยู่กองไฟที่ทีกันเป็นบ่อแนวตายแล้ว
ซอยซอยนกกระแตบินขวมกองไผ่ผู้ใดของใหญ่ให้ไปแจ้งนายอำเภอ
โอ้ย น้อ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละจังศิลาขุนแพงข่อยจอยเจ้าขันว่าหมอลำเคนี่ลำขึ้นมาแต่แนวเดียว คุณสวีวันนั่นขันว่าหมอลำเคนนี่เว้าว่าของเพิ่นน้อยเพิ่นใหญ่นี่ถือใจลายหมอลำเคนนี่กับมักจังแต่จังสั้น ก็ผู้ขาสีมักจังสั้นนั่นผู้ขาบ่ลืมบุญลืมคุณเกิดมาจากหัน โยนิสีสลัมผู้สะอันดาสะสังเสทสะอุปติกาบ่เกิดสียางนี่ผมจำบ่ลืมแต่ว่าผิดไพ่จังไดกับขออภัยจากท่านอาจารย์ท่านนิสิตนักศึกษาทั้งหลายอาจารย์นี่ก็แปลว่ามหานี่แปลว่าไงอาจารย์เย่นี่แปลว่าพระอาจารย์ถาปิดตาตั้งไว้แล้ววุตโตเทเยในวุตโตไทยเศรษฐันตนาธิกามีเศรษฐังกนีเป็นต้นสุนัยยันตามีสุนัยนะเป็นที่สุดวสันตาติรกานามะสื่อว่าวสันตาติโลกสันโยพุทโธอันว่าพระพุทธเจ้าองค์ใดมาจาอันว่าข้าบันที่ตัวอันไหวแล้วผู้ขากับคอไหวสะกอนจอยคือผู้ขานี่ก็มีลมหายใจอยู่ดอกแล้วพอตายไงนี่จอยแนวนี่จอยกระเทียมลงหัวตัวอีนายตุย เจ้า ว่าพักบัวมันลงเงามันสะเพาเกลือหน่อยหัวใหญ่ นี่ละมันไปโตนอยู่บนหันนี่ละต้อยจอยลากโคนจอยลงเอ็นมันบ่เป็นคือซุ่มเจ้าแนวแม่ยิ่งอ้วนใหญ่จักอันนั้นอยู่ใสกกขาหงำและหลี่สิหาตีกะบ่เห็น
สอยสอยนกแต่แต่บินขวมเขาห้องกดผู้สาวนอนขดแตนโง่โลกโค
แล้วมันเป็นจังซี่ละขุนแพงจะมาตีหนึ่งหลับเพิ่นมาตีว่าจอยสองมาตีว่าเฒ่า ลำงานไหนปีไหนกะลำใส่แต่กับอีนายตุยนี่ละอีแม่เอ๋ยจะแม่นวาสนาบุพเพสันนิวาสมาพ้อกัน ข่อยกะจอยตัวพ่อเจ้าตุยเพิ่นกะยังสอยว่าแก้มปล่อยลอยนั่นผัวจอยเมียพี่กะยังว่านั่นเด้ผู้ลังคนกันสอยว่าจังซี่ได้อีแม่นกที่เฟื่องขาเหลืองอ่อยหอยผู้ใดได้ผัวจอยปานขี่รถบ่มีลมเขือบเลิบเขือบเลิบเขือบเลิบพอบ้าน และจังซี่เจ้ายะถี ความหนึ่งเจ้าขันว่าหมอลำเคนี่เว้าเรื่องหมีมักปานแกงสมอีแม่เอ้ยเว้าขึ้นล้มหันมาปานบักปินเขาบ่กินกะไดคันให้เล่าเว้าเรื่องนี้ท่านบอกข้าหูขี่เราจะค้นพวกเข้าไปอยู่อยากเอาเป็ดไก่น้อยไปเลี้ยงอยู่ในเขาว่าละ มันใหญ่พอสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใส่ได้หัวอีนายอันนี้ ว่าเป็นตานายแท้ ท่านเอาเป็ดเอาไก่ไปเลี้ยงใส่หันมันสิบ่ตอดแม่งแงมตายซ้ำบ่ จังไหนกะสร้าง เพิ่นอีกความหนึ่งคันว่าหมอลำเคนี่จอยหลายกระโบกตาสีมาเขาได้เก้าคูบแล้วว่าจังสี่ก็มีได้เท่าหลายแท้ๆโอ้ยเท่าซ้ำข่อยนี่พอดีตัวบุญเพ่ง เท่ามันมีหลายเท่าได้เท่าจังหนึ่งเพิ่นว่าเท่าข้างบ้านก่อไผ่เป็นหี เท่าบอดีนั่นหากินแต่เหล่าเท่าหาเดาแต่เต่าหากี่แต่คน เท่านี่เท่ามีหลายอย่างคือหมอลำเคนี่เลี้ยงสร้างเท่าขายงาได้กินขายแม่เอ้ยเลี้ยงสร้างน้อยตายแล้วขาดทุน บาดสร้างเท่ามันตายได้อีพอ หางเห็ดฟอยหมอยเห็ดซองหนังทองเห็ดสาดอ่อนสาดคมพวงนมเห็ดปองแอวแขวเห็ดผักขว่ำหำเห็ดถงต้อยงงเห็ดสาด กระโบกดาเห็ดถงเที่ยวหกเหี่ยวใส่เลือดยอมแห ตีนแพ้แหวนนี่เห็ดตังเสาหลอกจ้อยปอกเห็ดบังทิ้งหายน้ำพายเมื่อหน้าเด้อหล่าอยากย่ำใดแดกเอายามนั้น ในลำน้ำกันนี่มาตีตั้งแต่เถ่าได้ท่านศึกษา และนักศึกษาทั้งหลายย่าแม่พนี่มาตีแต่บุคาว่าเถ่าโอ้ยตีไปหลายอย่างตีไปหลายต่างๆตีเถ่าตีโถตีไปหลายพาโลตีหันตีนี่ตั้งขี้แท้เด็กน้อยคิดจากสีนี่ผู้เถ่าพ่อตายพ่อจะเมาแข่งหลายเจ้าใจเจ้าอยู่
สอยสอยนกกลุ่มลีสี่นกกลุ่มไฟนักเรียนจากไล่สี่คู่ประจำชั้น
นี่มันยากอีหลีนะลำใส่คุณสวีวันผู้ใดกระสร้างผู้ขาบ่อึดอัดใจคือลำใส่น้าแม่บุญแท่งเพิ่นนี่ข้างเฮาเว้าความใดสี่คนความน้ำบ่เศร้าจะเถื่อจะมันเล่าปากแปรเว้าเป็นนี่นายอันนี้ก็ได้ ลำยากอีหลีได้อีแม่เฮ็ดหยังมันก็ยากลำนี่จะสิว่าพวกผู้ขาบ่มีสถาบันบ่มีมหาวิทยาลัย และบ่มีอันใดรับรองบ่มีสวัสดิการจะสิว่ามันบ่ยากได้พอมันยากนั่นละเป็นหมอลำนี่เอาเสียงประชาชนเป็นเสียงสวรรค์ไปล่ำต่างบ้านต่างจังหวัดผู้หนึ่งมักจังสั่นผู้หนึ่งมักจังสี่มีปากสองปากผู้ฟังหลายปากบ่แม่นเสียหาซื้อเอาคือกระติบเขาอยู่ตลาดได้หมอลำนี่ต้องเรียนต้องทดสอบซุ้มเสียงต้องมีลีลาสไตล์การลำหลายอย่างนี่ละจังว่ามันยากคนเกิดมานี่ความโลภความอยากกันหาหลายมันยากยากจังหนึ่งนี่ยากจังไหนยากจังหนึ่งนี่ตัดไม้ไผ่ถือกล้ำสุนนี่ก็ยากอีพอเอ๋ยคนวนถามเอาหนี่นี่ก็ยาก ปวดท้องขี่ฝนตกเล่นก็ได้แข่งนี่ก็ยาก ป้าน้ำแกงคู่ดินทรายนี่ก็ยากเขียนจดหมายใส่ผู้สาวงามๆเขาบ่ตอบนี่ก็ยาก ปุดเหือปุกงานไก่ผีปอบบ่มีหมอทำผัวนี่ก็ยากย่ามเอาผัวสีกันบ่ได้ลูกนี่ก็ยากแต่บ่ยากปานไหนยากจังยากน้ำเฮาตกสางงูทำท่านตกใส่สิไปใส่ก็บ่ได้กลัวย่านตั้งแต่ตายอันนี้ก็ยากแต่บ่ยากปานไหนยากจังนึงนั่นปุกงานไก่ทนายความไล่ไก่แห้งก็บ่ได้ย่านเป็นฟ้องติดคุกอันนี้ก็ยาก อันนี้ก็บ่ยากปานไหนบัดมันสิยากหมู่เอ๋ยยากน้ำปากจอบอกกับปากคากกดำ ผ้าเป็นเว้นเป็นกำนำมันบ่แล้วอยากอีหยังเพิ่นกับแอวปานเป็นอัญญา แต่สงหูดขึ้นมาหัวสั่นดึนดึน <laughs> เมื่อยปันไหนก็ได้ทืนนาแข้งปานกอง เมื่อยปันไหนก็ได้ทืนสากลจังเป็นหมู่เอ๋ยถ้าว่าสั่นเป็นเว้นส่งขาดส่งมุน สักกะเที่ยวคุณนาแข้งปานกองบ่ฟังความเจ้าของหามเลยอีแม่ เอาละบาทนี้สิโค้งสิไว้สักวันได้ เพราะว่าเวลานี่ก็ไล่มาแล้ว ย่าแม่บุญเพ่งคุณชวีวันนี่แต่งก่อนเมื่อแต่งตัวเมื่อนี้สุภาพเรียบร้อยดีเพิ่นนี่ชุดไหมไทยนี่ก็งามหลายอีแม่พิษแต่เนิ่นถันอยากใหญ่อยากย้อนจักหน่อยแน่เท่านั้นละ ก็สร้างถอบพลาไข่ไข่วดเอา <laughs> ละคุณชวีวันนี่แต่งมานี่โอ้ยจะสิบอกใครเลยป่านนางฟ้าเทวดาถ้าบอนแม่นว่าลูกว่าเต่านั่น ข่อยก็สินึกนึกนักนักไปอยู่ดอกจังไหนก็สร้างเฮาเว้ากันที่โอกีนาว่าเนาะลูกหลานเนาะเพราะเฮาสิไปอยู่พุ่นแล้วเอาละขุนแพ่งการแต่งตัวหมอลำแม่ยิ่งหรือผู้สาวสมัยใหม่สมือนี้ ซ่องผมนี่ก็จะส่งจังไหนได้อีแม่แม่ยิ่งสมือนี้อยากแข่งผู้ชายใส่กางเกงขามันยาวแล้วพันมาตัดให้ขาสั่น เฮ็ดสวยๆลงไปผู้ลังคนขาสองขาลีบพันแห้งเป็นตาหน่ายอันใส่กางเกงแนวนั้นขั้นส่งผมในกะจะส่งจังไหนทรงหนึ่งเฮ็ดคือไหปุ่งกลางเหมือนหมอ ทั้งเท่งนั่นเฮ็ดเป็นซอนี่คือเขากวางซี่ทรงนั้นพวกกีกีนิยมเบิดโลกทรงหนึ่งสีจกโลกสั้นปานกะท่อผมเจ้าของบ่พอเอาหางหมามาใส่ ทรงหนึ่งจุกบักใหญ่ล่ะคือหัวสิงโตเบิ่งจังหนึ่งถัดคือโอ่งุ่มหมอแองน้ำทรงผมหาไม่ได้กระได นี่ขั้นคิ้วบ่กองเกาสอมาเขียน เพิ่นนี่ย้ำกังเว้นเพิ่นบ่เขียนหลายเพิ่นย่านเหงื่อออกคิ้วเพิ่นสิขาดหนี เขียนก็เขียนอุบาทลาดฟาดลงหอดหูย่อยปานเจกสิลินหิวเพิ่นได้ ปากบ่แดงเกาลิปสติกมาโอกไว้มาบ่ท่าปากไก่ให้มันแดงคือแน่สังมาป่าให้แลหูบึ้งหลบ่ปาน
ซอยซอยเท่าที่ตายตายซ้ำ
เอาละบาทนี่สิเว้าเรื่องแม่ยิ่งสมัยใหม่ฟังก่อนนี่พอใหญ่เค้นเบาเค้นจ่าจังละทานสัทธาฟังดูสากรหมอลำเค้นสีก่อนก่อนนี่คำขันนักศึกษาคือกันให้เชียผู้ขาเชียให้ผมแน่ว่าการลองการล่ำข้อให้ผมนี่กันใดเงินคำทรงลูกเลี้ยนนอกหมอลำเค้นสิไปอยู่ดอกญี่ปุ่นกัดได้เป็นหมอลำผู้ชายมีเสียงมีสื่อให้ฉากหวีวันนอบุญเพ่งเอ้ยไข่จือพวกเจ้าสองคนขั้นบอลใดมีผลให้ไปโกนไปขูดขั้นบอลใดไก่ตูดให้สะอาดแน่เด้ออย่าสุพังสุเผอรักษาไว้แน่พวกผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกให้เฮาฟังเด้อเจ้าคุณพอสัตว์ไทยเดี๋ยวนี้ตกสาบไม่แตงตัวโออายุบ้านดงบ้านป่าบ้านนอกบ้านในนี่กะท่านสมัยคือกันทุกบอนตั้งแต่ขั้งก่อนๆนี่สมัยโบราณนี่กะท่านเหตุการณ์สมัยแต่กี่นิยมนุ่งสินมีตามองตามนหาเขาเทตักโซนส่วนลงเป็นตรงพวกผู้ชายกะนุ่งผ้าสาบลงไม้ขวบไม้คอเดี่ยวแพ้แดงโยขาดลงบาไหลพวกเจ้านายใหญ่ๆกะนุ่งจุงกับเวนได้นุ่งผ้าไม้เข็นกับว่างามสุดยอดใครได้นุ่งว่าถอดสุดขัวหัวใจเดี๋ยวนี้ตกเข้าไปสมัยจากหลวดพระกนุ่งเออวดสากงาลูหลาส่งมาขายเป็นบ้าเป็นเม็ดเป็นไม้หน้าน้อยน้อยใหญ่ใหญ่สื่อเอามาถือสีแดงแดงถือซื้อสีดำสีดำสีแดงซบนกกลางสีฟ้าสีเหลืองสีใสใสเมียงเมียงสีขาวสีแหล่จะมันสีหยังแน่ละบ่ทนสีจำสีแสดคำคำซ้ำซ้ำอ่อยมอยสีเขียวเขียวปล่อยลอยสีน้ำทะเลหอยน้ำห่านเป็นสีกองกันจันทานสักกะลาดผาปานเหลื่อมอยู่เป็นเงาให้มีเงินซื้อเอาไปถือไปใส่หอยอยู่เป็นไม่ไม่ขาเสือดหมอแห่จะมันคักทำแห่สาบไม่เงินมุงให้มีเงินสีนุ่งสีดำสีลายจักผู้ใดเป็นนายกูคือกันเรียกจังแม่นเขาละเบียบสะไหมจากเลินสาวหมอลำไอ้นุ่งขืนสะไหมไปแน่เพราะแม่นผมเบาแย่เห็นมากับตาขืนสะงาหนูหลาไหลทรงไหลแบบทรงขับขับแคบแคบหัดหัดเฮงเฮงแบบนี้สิบซับปิงเสือในเสือนอกจนหันใจบ่ออกเกี่ยวหัดหูล้มนมแล้วแล้วจนกลมแน่นปันปีลิมขั้นเบามาเกินอิ่มหนหวยน้ำเขานุ่งขาดนุ่งพิษเฮาสะไหมไฟฟ้าเสืออกหวาเอือกพามีลวดมีลายคือนุ่งให้ผีตายอวยหลังมาหน้าสมัยก่อนเป็นบาขาลองขาลำเกิดอับปีละจำห้ามกันเด็ดขาดสมัยนี้ประหลาดปิดดุมทั้งหลังบ่เห็นไผเป็นยังนุ่งแล้วมิดมีอยากแต่ยามเล่าพีให้ลูกกินนมเห็นบ่แม่เท่ากลมอำเภอบ้านไผ่เล่าใส่เสือแบบไม่ติดกระดุมทั้งหลังกับมาแต่ดูหนังลูกให้อยากแดกจนได้โอมีแขกลูกจังได้เลียเด็กน้อยหิวจนเพียแกดุมบ่ได้หัวเล่าให้บักในศูนย์ขึ้นเห็นผังขั้วได้หอกสัตว์ใส่ขุมขี่ย่างจำแกนเขาควงที่หลังมึงอย่าพวงลงเสือแบบผีแล้วมึงเต่ากับหมีอมกันอยู่รู บ่แม่นผมเว้าตูหาเรื่องหาเล่าแท้แม่นพวกผู้สาวนั่นละแห่งจิวฮัดจนว่าแอวกิวกะปูงกะได้คนแห่งเงี้ยนออกไหลฮัดเขาแน่นแน่นท้องน้อยจนว่าแขนสวดออกกูรู้สวดหมดหวยกับกูจนตูนพอวอสังมาคักแก่นอในสมัยจีจีสองสามส่วนนั่นละแห่งเขาที่สิบไหลจนแขนจะว่าแน่นบ่แน่นปานไทยเขาสารเป็นผู้ซาจนบานแตกออกเป็นตองจนว่าเหลียวเห็นปองปานหาหมูมันบ่แม่นเบาขึ้นกันความจริงมีอยู่เห็นบ่ลูกโทอูอำเภอตาขี้สีวาสาวท้องสีอายุเศร้าเศษส่งนี้ละเป็นเหตุทำให้เล่าขายส่งพันแมนส่งลายแบบขาสามส่วนอยากได้หลายเล่าหวนไปตัดน้ำเขาเล่าเลือกได้สีเท่าลายดอกขอนไก่สร้างผันสร้างไม่มาอยู่ห่านที่เด็กหึงว่าให้ยิบตึงตึงแน่เด้อเพิ่นย้อนให้ยิบให้ไข่ก้อนเด้อจ้าเด้อคุณสิไปนุ่งเอาบุญแห่กันนำเพิ่นเบาแล้วหัวเตือนเตือนดีอกดีใจให้สร้างยิบไปไว้ดีดีให้แน่ฟิกฟิกเขาอีกแน่จักเส้นสองเส้นสร้างกะลงความเห็นยิบให้ปับปับเหยียบคันเร่งจับจับเสร็จแล้วลองดูบาดนุงเบื้องแน่นปลิงเขาหูนังอยู่จนดีลูกส่งเขาหางลีที่ออกเป็นรอดพวกหมูปะชาก่อนเหลียวเห็นจนเงือกจนว่าหนังหุ่นเลิกลูกส่งมันผุยในบักแต่จนพุยแปรปานเขาโปงใส่แล้วยางขามตรงมาบ้านไว้ว่าพ่อแม่มาแต่หน้ากำลังกินเขาส่วนสองเขาถามลูกสาวตู่มากคือเข่งผ้าโลแต่ส่งมึงอีน้อยลูกสาวเว่าค่อยค่อยว่าความกำลังดีความกำลังดีเว้าเลี้ยวนั่งลงตีขังเจียงสีพวกแล้วมึงจุ่มเฮ็ดหัวคนออกพี่ลี่กำหนดภาคคือสีแดงปาดคนมังสมว่าพวดส่วนว่า
ซอยซอยสมัยนี้สมัยพัฒนาดี กินเขาวกินเขาวโลกสี